พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน หนึ่ง ซามูเอลบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสอง หัวข้อ พระเจ้าเพียงผู้เดียว
เมื่อพวกฟิลิสเตียยึดหีบของพระเจ้าไปนั้น พวกเขานำไปจากเอเบนเอเซอร์ถึงเมืองอัชโดด และพวกฟิลิสเตียก็นำหีบของพระเจ้าเข้าไปไว้ในโบสถ์ของพระดาโกน และวางไว้ข้างพระดาโกน และเมื่อชาวอัชโดดตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้น ดูเถิดพระดาโกนได้ล้มหน้าคว่ำมาอย่างพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์ พวกเขาจึงยกพระดาโกนขึ้นตั้งไว้ในที่เดิม แต่เมื่อพวกเขาตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้น ดูสิ พระดาโกนก็ล้มหน้าคว่ำมายังพื้นดินตรงหน้าหีบของพระยาเวห์ เศียรของพระดาโกนและมือทั้งสองก็หักออกอยู่ที่ธรณีประตู เหลืออยู่แต่ลำตัวพระดาโกน เพราะฉะนั้นพวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในโบสถ์ของพระดาโกนจึงไม่เหยียบธรณีประตูโบสถ์พระดาโกนที่เมืองอัชโดดจนถึงทุกวันนี้ พระหัตถ์ของพระยาเวห์อยู่เหนือประชาชนอัชโดดอย่างหนัก พระองค์ทรงทำให้พวกเขาคร้ามกลัวและทรงเฆี่ยนพวกเขาด้วยฝี ทั้งที่เมืองอัชโดดและเขตชายแดนของเมืองนั้น และเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นอย่างนั้น พวกเขากล่าวว่าอย่าให้หีบของพระเจ้าของอิสราเอลอยู่กับเราเลย เพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเรา และเหนือพระดาโกนพระของเราอย่างหนัก พวกเขาจึงใช้คนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งสิ้นของฟิลิสเตีย และกล่าวว่าเราจะทำอย่างไรดีกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอล พวกเขาตอบว่าให้เรานำหีบของพระเจ้าของอิสราเอลย้ายไปที่เมืองกัต เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไป แต่เมื่อพวกเขาย้ายหีบไปเมืองนั้นแล้ว พระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อสู้เมืองนั้น ทำให้เกิดความวุ่นวายยิ่งใหญ่นัก และทรงเฆี่ยนชาวเมืองนั้น ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คือให้เกิดฝีขึ้นที่ตัวพวกเขา พวกเขาจึงส่งหีบของพระเจ้าไปยังเมืองเอโครน และต่อมาเมื่อหีบของพระเจ้ามาถึงเมืองเอโครน ชาวเมืองเอโครนร้องว่าพวกเขาย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาให้เรา เพื่อจะฆ่าเราและประชาชนของเราเสีย พวกเขาจึงส่งคนไปเรียกประชุมเจ้านายทั้งหมดของพวกฟิลิสเตีย และกล่าวว่าจงส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปเสีย ให้หีบนั้นกลับไปยังที่เดิม เพื่อหีบนั้นจะไม่ได้ฆ่าเราหรือประชาชนของเราเสีย เพราะว่ามีความวุ่นวายกลัวตายอยู่ทั้งเมือง พระหัตถ์ของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นอย่างหนักยิ่งนัก ชาวเมืองที่ไม่ตายก็เป็นฝี และเสียงร้องขอความช่วยเหลือของชาวเมืองนั้นก็ขึ้นไปอย่างฟ้าสวรรค์
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการพรยามเช้านะคะเช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ สี่ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ หัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็คือพระเจ้ามีเพียงผู้เดียวในหนึ่งซามูเอลบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสองหลังจากที่คนอิสราเอลนั้นพ่ายแพ้ต่อคนฟิลิสเตียคนฟิลิสเตียก็ได้ยึดหีบพันธสัญญาแล้วก็นำหีบพันธสัญญาเข้าไปในโบสถ์ของพระดาโกนและวางไว้ข้างพระดาโกน พี่น้องคะคนฟิลิสเตียเนี่ยเขากราบและนมัสการพระดาโกน และพระดาโกนก็เป็นพระสำคัญของชาวฟิลิสเตียพวกเขาเชื่อว่าพระดาโกนเนี่ยเป็นคนที่ส่งฝนและทำให้มีการเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์ แต่จริงๆแล้วชาวฟิลิสเตียเนี่ยกราบไหว้พระหลายองค์นะคะเหมือนเช่นพระอื่นๆและเขาเข้าใจว่ายิ่งมีพระอยู่ฝ่ายพวกเขามากเท่าไหร่พวกพวกเขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงยึดหีบพันธสัญญาเพราะพวกเขาคิดว่าหีบนี้สามารถช่วยคนอิสราเอลได้ก็คงสามารถช่วยพวกเขาได้และพวกเขาคิดว่าถ้าพระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เนี่ยสามารถช่วยอิสราเอลได้ก็สามารถช่วยพวกเขาได้เช่นกันแต่สิ่งที่พวกเขาคิดนั้นกลับกลายเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของเขาเพราะวันนี้นะคะพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่มีเพียงผู้เดียวนั่นเองและการที่เขานำพระเจ้าเนี่ยไปเปรียบเทียบหรือไปแสดงความเท่าเทียมกับพระจอมปลอมยิ่งเป็นการดูหมิ่นฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสำแดงฤทธิเดชจากพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ให้พวกเขาเห็นและพวกเขาเองก็เกรงกลัวพระเจ้ายิ่งมากนักและรู้ว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เหนือพระอื่นใด พี่น้องคะเหตุการณ์ตอนนี้นะคะได้ยืนยันกับเราถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพียงผู้เดียวที่มีฤทธิ์อำนาจมีฤทธิ์เดชเหนือพระอื่นๆที่คนฟิลิสเตียกราบไหว้นมัสการหรือรูปเคารพต่างๆที่มนุษย์นั้นได้มโนขึ้นว่าเป็นพระเจ้าเหตุการณ์ตอนนี้จึงทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าที่เรานมัสการเนี่ยเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักสิ่งที่เราควรทำต่อพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นี้นะคะในการดำเนินชีวิตของเราก็คือยำเกรงพระเจ้า การดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าและความความยำเกรงพระเจ้านี่แหละเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ความยำเกรงพระเจ้าจะนำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัยและรู้ว่าดำเนินชีวิตยังไงที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเชื่อไหมคะว่าพี่น้องที่รักเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์และใช้ชีวิตตามอย่างที่พระองค์ปรารถนา สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตของเรานั่นเอง อย่างที่สองที่เราควรทำคือการนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เป็นความจริงที่ว่าเราทั้งหลายถูกสร้างมาเพื่อนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าเนี่ยรู้ไหมคะว่าทำให้เราระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทำให้เราระลึกถึงความรักของพระเจ้า ความเป็นพระเจ้าที่ครอบครองและอยู่เหนือสถานการณ์ และเป็นพระเจ้าที่ให้ชีวิตเรา และเป็นพระเจ้าที่สมควรแก่การที่เราจะนมัสการ และยิ่งเวลาที่เราใช้นะคะกับการนมัสการพระเจ้า จะทำให้เราใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก พระเจ้าเป็นเพียงผู้เดียวที่เราจะต้องกราบไหว้และนมัสการ อย่างที่สามก็คือสัตย์ซื่อกับพระเจ้า ความสัตย์ซื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายครั้งเราเห็นเลยว่าอิสราเอลนั้นไม่ได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้า ทรยศพระเจ้ากลับไหว้พระอื่น ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าพระเจ้าองค์นี้แหละอยู่กับเขาตั้งแต่ที่เขาตกเป็นทาสอยู่ที่อียิปต์ออกมาก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในถิ่นทุรกันดารเขาก็เห็นถึงการอัศจรรย์ แต่หลายครั้งพวกเขาก็หันหลังให้กับพระเจ้า ทรยศพระเจ้าและไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าให้เราดำเนินชีวิตที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า ความสัตย์ซื่อนั้นนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้เวลากับถ้อยคำของพระเจ้าให้มากที่สุด การใช้เวลากับถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้เราระมัดระวัง จะทำให้เราตระหนักถึงเส้นทางที่ควรเดิน จะทำให้เราระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นเหตุให้เราไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า พระเจ้าเพียงผู้เดียวเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่เหนือพระจอมปลอม เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้เดียว และเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชและฤทธิ์อำนาจ ไม่มีพระอื่นใดที่จะบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าของเรา วันนี้ขอให้เรามั่นใจนะคะว่าพระเจ้าที่เรารัก พระเจ้าที่เรานมัสการ พระเจ้าที่เรายำเกรง เป็นพระเจ้าผู้เดียวที่ยิ่งใหญ่และ อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ ที่เราทั้งหลายเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เห็นว่าพระเจ้านั้นมีฤทธิ์เดชอำนาจเหนือพระอื่นใด เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ไม่ใช่พระจอมปลอม พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่เหตุการณ์ตอนนี้ยืนยันถึงความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้ายืนยันว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่ และเป็นพระเจ้าที่เราสมควรแก่การยำเกรง สมควรที่เราจะนมัสการ สมควรที่เราจะสัตย์ซื่อนั่นเอง พระเจ้าวันนี้หากเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังหันหลังให้กับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความเที่ยงแท้ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงให้เรากลับใจ และหันมาหาพระองค์แสวงหาพระองค์เท่านั้น พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราทั้งหลาย จึงอธิษฐานสรรเสริญในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ